เดินทางปลอดภัยขอบคุณ ฟอรีวิวยาสีฟันให้ฟังหน่อย เอา
<laughs> ไม่พี่ก็ไม่เคยเล่าหรอก เจ้าของกับโมหูดอกมือนั้นเขาเกือบมันเอาทิม
ทำไมอ่ะ
เอาพี่ไม่รู้เนาะพี่คิดว่าพี่คิดว่าคนอื่นมาแบบมา หลงใส่อัน แปรงสีฟันพี่ หรือพี่อาจจะเอายาสีฟันไปใส่ไว้แล้วก็ ลืมแปรงนั่นสิแหม ข่อยก็เลยว่าโอ้ แล้วพี่กำลังจะล้างทิ้งเนี่ยพี่พี่ก็เลยแบบ คิดได้โอ้มันขึ้นในหนังตัวนี้ไหม เออเหมือนในละครอย่างเงี้ย
โอ้ย อันนี้หนูไม่เคยรู้จริงๆหนูไม่คิดว่าพี่เขาจะพูด
เอาเจ้าของบอกว่าพี่ทำไว้อันหนูทำ
คือพี่รู้ใช่ไหมว่าหนู ทำไว้
ตอนแรกไม่รู้ อืม ข่อยคิดว่าเอ้าผู้ใดมาสิมาใส่แปรงสีฟันเฮาเนาะวะ
ใครจะไม่ใช่แปรงสีฟันคนอื่น
จักแล้ว หาลืมจังซี่แหมจังซี่มา เราก็เลยเห็น ได้บีบไว้แล้วก็เลยเอาไว้เลยจังซี่แหม
ก็บีบให้บีบให้จะได้ไม่ต้องมาบีบยาสีฟันเอง แสดงว่าเราให้ลูกบ้านฟังด้วย อืม
เออโทรโทรหาพี่แตนหรือยังครับ
ไม่ได้โทรหนูยังไม่ได้พักเลยเมื่อกี้หนูหลับไปนิดนึงแล้วตื่นมากินข้าว ก็กินข้าวเพิ่ง
โทรให้ โทรให้รายละเอียด พี่แกหน่อย
ไอจะกินกิน
วันวันวันนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะครับ
วันนี้อยู่ที่ร้าน Mouth to Mouth ค่ะศรีสะเกษอันนี้อันนี้แอนเคยไปแล้ว เคยไปแล้วรอบนึงนานแล้ว ก็วันนี้ก็ไปอีกรอบ
แสดงว่าจริงๆถ้าไม่มีงานกลางวันที่ขอนแก่นก็คือเมื่อคืนก็ได้พักอยู่แถวนั้นแล้วก็ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อวานอยู่ที่สุรินทร์
ไม่ งานงานกลางวันหนูรับมาก่อนแล้ว
อืม
จริงๆจะ คืนนี้
ลง นิดหน่อย
ตาไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวมันก็ไม่หลับ
อืมแกเป็นคนหลับยาก ถ้ามีอะไรห่วงก็คือแบบ หลับยาก อ๋ออยู่ใกล้ๆงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณสิบกิโล วันนี้พี่ควรจะกลับมานอนที่นี่อีกพรุ่งนี้สายๆถึงจะไประยอง
อืม
มันจะมีงานของเปิดรถไฟฟ้าสายสีแดงของสถานีกลางบางซื่อนะครับ ที่กรุงเทพแสดงสองวันมีใจเกินร้อยเต็มวงแล้วก็มีแอนอรดีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยววันวันอ่าวันที่ยี่สิบผมจะ confirm นะครับ ดูฟรีดูฟรี ชมฟรี บ่ายสามถึง สองทุ่ม
มีบันนี้กระตุกบันนี้ รีวิวเรื่องหอด้วยซอ กระตุก
อืม สัญญาณไม่ค่อยดี
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นให้ชาร์จ ขอเข้ามาอีกรอบนึงได้ไหม
ใคร
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ